ดาวพระจันทร์นะครับเป็นมหาจักรใครเกิด 5 ราศีนี้ดวงดีมากร่ำรวยมีเมตตามหานิยม
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sun predict นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาพูดถึงดาวจันทร์นะครับหนึ่งในดาวที่เดินเร็วมากนะครับแต่มีผลมากๆนะครับในยุคปัจจุบันที่เป็นโลกออนไลน์แล้วนะครับบางคนเนี่ยแค่วันสองวันเนี่ยก็หาเงินได้เป็นล้านแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ดาวจันทร์ย้ายได้ตำแหน่งสำคัญสำคัญในแต่ละครั้งเนี่ยต้องมาสรุปดวงให้ฟังอยู่แล้วนะครับก็ใครที่เกิด 5 ราศีนี้ดวงเด่นมากพร้อมคาถาเสริมดวงดีๆนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็ใครที่อยากเสริมดวงมากกว่านั้นไปอีกแนะนำให้ทำวอลเปเปอร์แบบนี้นะครับก็คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาทเท่านั้นเองโอเคเริ่มเลยนะครับดาวจันทร์ตอนนี้อยู่ที่ราศีเมษนะครับก็ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับมหาจักรเนี่ยเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่มีอิทธิพลมากๆนะครับส่งผลให้ดาวจันทร์มีกำลังที่เข้มแข็งนะครับใครที่เกิดใน 5 ราศีต่อไปนี้จะดวงดีสุดๆเริ่มจากราศีแรกครับคือคนเกิดราศีเมษเองคนเกิดราศีเมษนะครับในช่วงนี้นะครับจันทร์กุมลักษ์จันทร์ทับลักษ์เนี่ยเรียกได้ว่ามีกินไม่มีอดนะครับแล้วจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมมีเสน่ห์แบบ คนใครเห็นใครรักใครเห็นเอ็นดูใครเห็นใครอยากช่วยเหลือนะครับมากกว่าเสน่ห์แบบ เขาเรียกว่าอะไรมากกว่าเสน่ห์แบบความสัมพันธ์เชิงชู้สาวนะครับเน้นเป็นเสน่ห์แบบเมตตานะครับใครเกิดราศีเมษตอนนี้มีเมตตามหานิยมสูงมีคนรักมีคนเอ็นดูมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนค้ำจุนอยู่ตลอดนะครับก็ คนเกิดราศีเมษช่วงนี้อยากทำอะไรรีบทำด่วนๆนะครับราศีที่2นะครับคือคนเกิดราศีมิถุนครับใครเกิดราศีมิถุนนะครับช่วงนี้นะครับจันทร์เป็น 11 แท้แก่ลักษณ์เรียกว่าได้ปทุมเกณฑ์นะครับจะเป็นคนที่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับจะเป็นคนที่ มีความเจริญก้าวหน้าพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับแล้วดาวจันทร์มาจากภพกดุมภะด้วยนะครับทายได้เลยครับคนเกิดราศีมิถุนในช่วงนี้นะครับจะได้รับทรัพย์มากกว่าที่เคยได้นะครับยิ่งเป็นคนขายของออนไลน์คนเป็นเจ้าของกิจการหรือคนทำนายหน้าต่างๆรายได้จะเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนนะครับต่อมาราศีที่3ครับคือคนเกิดราศีกรกฎใครเกิดราศีกรกฎนะครับดาวจันทร์ที่เป็นดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่ภพกัมมะนะครับแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรทายได้กว้างๆเลยครับว่า ดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนใครที่ทำออนไลน์นะครับ ก็จะดังอย่างรวดเร็วนะครับ มีคนติดตาม มีคนให้ความสนใจ มีคนให้การยอมรับนับถืออย่างรวดเร็วนะครับ ใครเกิดราศีกรกฎช่วงนี้ดวงดีมากๆนะครับ ต่อมาราศีที่4ครับ คือคนเกิดราศีสิงห์นะครับ ใครเกิดราศีสิงห์นะครับ ตอนนี้ดาวจันทร์เดินอยู่ในภพสุภะนะครับ สุภะคือการประสบความสำเร็จ สุภะคือการที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ได้รับคำชื่นชม มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ ช่วงนี้นะครับ ใครเกิดราศีสิงห์อยากทำอะไรให้เร่งทำ อยากสร้างอะไรให้เร่งสร้าง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาราศีที่5ครับ คือคนเกิดราศี มีนนะครับ ใครเกิดราศีมีน ตอนนี้ดาวจันทร์เดินอยู่ในภพกดุมภะนะครับ ก็ทายได้ว่าจะได้เงินจากความเสน่หา จะได้เงินจาก ความเมตตานะครับ ถ้าไปคุยงานไปดีลงานก็มีสิทธิ์ที่จะได้งานนะครับ มีสิทธิ์ที่จะได้ทำโปรเจกต์นะครับ ก็ใครเกิด 5 ราศีนี้ในช่วงนี้นะครับ ถือว่าดวงดีมากๆนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เกิดใน 5 ราศีนี้นะครับ ก็ ดวงชะตาก็ถือว่ากลางๆก็แล้วกันนะ แต่มีแต่นิดนึงนะครับ คนเกิดราศีตุลเนี่ยก็ดวงชะตาถือว่าใช้ได้นะครับ แต่จะโดดเด่นในเรื่องของคู่หรือว่าอาจจะเรื่องของการเจรจาเป็นหลักนะครับ ส่วนอีก 3 ราศีก็ต้องระวังอย่างนะครับ ก็คือพฤษภ กันพิจิกนะครับ ใครเกิด 3 ราศีนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็ พยายามเงียบๆนิดนึงนะครับ พยายามอยู่เฉยๆนะครับ บางเรื่องเนี่ยก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องแสดงออกนะครับ ยกเว้นความจำเป็นก็อีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็ต่อมาจะให้คาถาเสริมดวงดีๆนะครับ คาถานี้ชื่อว่าคาถายันทุนนะครับ สวด อย่างน้อย1จบทุกวันนะครับ ดวงชะตาจะดีขึ้นแน่นอน หรือถ้าใครขยันมีกำลังสวด15จบนะครับ ผมจะให้เป็นบทย่อไปนะครับ ทุกคนจะได้สวดได้นะครับ สวดดีนะครับ โอเค ก็ตั้งนะโม3จบแล้วสวดดังนี้นะครับ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะ โยจามนาโป สกุณสสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินัง อากันตัง พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ อันนี้เป็นบทย่อนะครับ เพราะว่าบทเต็มจะยาวกว่านี้อีกเยอะ ก็ใครที่ได้สวด ได้ ภาวนาทุกวันนะครับ ชีวิตจะดีพ้นเคราะห์พ้นภัยพ้นจากอุปสรรคปัญหาทั้งปวง ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนใครสนใจทำ wallpaper ก็ทักมา ส่วนใครที่สนใจคอร์สเรียนออนไลน์ สอนสร้างรายได้จาก Facebook หรือ YouTube นะครับ ก็ทักมาได้นะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ